อ๋อ ไอเทม อัญมณีแห่งการเกิดใหม่ คุณสมบัติสามารถฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้ง ผู้ตายจะไม่เสียค่าประสบการณ์และอุปกรณ์ จริงด้วย เรายังมีไอเทมนี้อยู่นี่นะ หอ
อ่ะ ทำไม ข้ายังอยู่ที่นี่อีกล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฮอนซอง เธอยังจำฉันได้ไหม
ท่านหลอดคะ ข้ากลัว ข้าต้องจำท่านได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ท่านหลอดคะ ทักษะแห่งโชคชะตาของลอร์ดลีโอ ไม่มีทางรักษาได้นี่คะ
ฉันใช้อัญมณีแห่งการเกิดใหม่นะที่รับจากภารกิจที่แล้ว ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันจะใช้ไม่ได้ แต่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะได้ผลจริงๆ
อะไรนะคะ อัญมณีแห่งการเกิดใหม่
<laughs> ใช่แล้ว ทำไมเหรอ
ท่านหลอดคะ ข้าทำให้ท่านสูญเสียของล้ำค่าไป
ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะนะ ขอแค่เธอไม่เป็นไรก็พอแล้ว
ท่านหลอดคะ ข้าจะช่วยท่านยึดปราสาทราตรีนิรันดร์ให้ได้ค่ะ
ลอร์ดลีโอมีทักษะที่ร้ายกาจมาก ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลย
แต่ว่า ข้าอยากจะช่วยท่าน
เธอฟังฉันนะ ฉันไม่อยากให้เธอเจอกับอันตรายอีกครั้ง ฉันไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอีกเป็นครั้งที่สองนะ นี่เจ้าฟีนิกซ์บินให้มันนิ่งๆหน่อยจะได้ไหม
ทำอะไรของพวกนายเนี่ย
แล้วแบบนี้จะยังไงต่อดีนะ อ๋อ หัวหน้ากิลด์อีวิลดากอน เลยยัด นายมาทำอะไรที่นี่นะ โย่ อี ฮะหายไปไหนแล้ว ฮะ ยอมแพ้ซะ ถ้าเกิดว่าฉันถูกฆ่าตอนนี้แล้วก็ นายยังไม่คู่ควรที่จะตายด้วยน้ำมือของฉัน ว่าอย่างไงนะ ไว้นายแข็งแกร่งมากกว่านี้ เราค่อยมาสู้กันใหม่อีกครั้ง
นายอยู่ที่ไหนเนี่ย
มีอะไรงั้นเหรอ
มาที่วังคุณแคทเร็วเข้า ฉันเจอบอสแล้ว
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังเรียกว่าคุณแค่อีกเหรอ ฉันรู้มาว่าคนแคะน่ะเป็นส่วนหนึ่งของไททัน นั่นก็คือคนยักษ์ จึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะตัวใหญ่ขนาดนี้
10 ดาบสังหาร อีย่า
อัญเชิญองครักษ์ศักดิ์สิทธิ์ย่าดาบพายุ ระวัง บอสมันกำลังข้าง
เฮ้ยบ้าอี หนีไม่พ้นแน่
แม้พวกเราตาย เราจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมด แต่ยังคงเหลือไว้ เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ
บ้าเอ้ยฉันจะทำยังไงดี
ระวัง หัวใจของหญิงสาว โลศักดิ์สิทธิ์
นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันกำลังกลัวอะไร ทำไมฉันจะต้องกลัวด้วย ในเมื่อฉันจำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ยวิญญาณ39วิญญาณ40ยา10ดาบ สังหาร เรียนผู้เล่นเกมซอสแดน เกมซอสแดนเปิดให้บริการมาแล้ว2 เดือน เราชื่นชมในความกล้าหาญของคุณ และเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของผู้เล่น เราจึงตัดสินใจ จัดกิจกรรมออฟไลน์ เราหวังว่าผู้เล่นทุกคนจะมาร่วมงานนี้ ขอบคุณครับ เฮ้ย เอ๊ะ นี่มัน
นี่มัน